ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าของวันพฤหัสครับผมเดี๋ยวมาดูชมชมกัน นะครับผมก็มีตัวนี้นะ ก็เป็นไม้ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้แล้วก็จะเป็นไม้ที่สมบูรณ์ดีทุกอย่างนะไม้ตัวนี้ อยู่ในกระถางแปดนิ้ว อีกต้นหนึ่งก็จะมีกิ่งเดียวขึ้นมาให้นะแต่กิ่งเดียวอันนี้ไม้ธรรมดานแล้วนะก็ตัดทิ้งไป อันนี้เป็นขาวลักกี้นะเผื่อท่านไหนชอบขาวลักกี้ อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวนะขาวลักกี้แล้วก็จะมีอันนี้เป็นแดงเศรษฐีนะครับผมแดงเศรษฐีก็ ต้นที่สมบูรณ์นะครับผมอันนี้คือแดงเศรษฐีจะชอบแตกกิ่งเยอะ แดงเศรษฐีกับแดงอุดมทรัพย์จากคนละตัวกันนะครับผมอันนี้แดงเศรษฐีไม้ชั้นเดียวก็จะมีอยู่สองต้น สำหรับไม้ชุดนี้ครับผม ตัวนี้เป็นไม้สีไม้ดอกชั้นนะ ก็ทั้งหมดสามต้น แต่ยังไม่พอครับผมแถมนี่ไปให้ด้วยครับผม อันนี้คือ เรนโบว์นะสวยมากๆต้นนี้แถมเรนโบว์ต้นหนึ่งแล้วก็แถมอีกต้นหนึ่งจะเป็นขาวศิวนนท์ด้วยนะครับผมแถมศิวนนท์ไปด้วย ชุดนี้รวมทั้งหมดก็จะเป็นห้าต้นห้าต้นจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ราคารวมส่งแล้วนะครับผม สี่ร้อยยี่สิบ บาทไม้สำหรับไม้ห้าต้น สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมหากท่านไหนชอบ ก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็ โอเคนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณและตอนเย็นเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ